สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แม่ริม เราจะพามาร้าน Rim Cafe กันร้านนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟที่สุดจะมินิมอลสุดๆเลย เปิดประตูเข้าไป โอ้โห บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก ตรงนี้นะเหมาะสำหรับใครที่อยากมาหลบร้อนมากๆเลย ส่วนเมนูของเขามีทั้งกาแฟอิตาเลียนโซดา ชาเขียวชาเย็น แล้วก็สมูทตี้ก็มีนะ กาแฟของเขาเป็นกาแฟออร์แกนิกด้วย มาจากดอยมนตราเลย กาแฟตัวนี้ถูกคัดสรรมาอย่างดี มีสองระดับการคั่วนะ เป็นคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลาง สำหรับใครที่ติดใจกาแฟร้านนี้สามารถเอาติดไม้ติดมือกลับบ้านได้เลยนะ ตัวนี้เราสั่งเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวบอกเลยว่ารสชาติอะละมุนหอมมาก ได้ความเปรี้ยวจากมะนาวแล้วก็กาแฟของเขาอะที่เป็นออร์แกนิกอะหอมสุดๆ อยากให้มาลองชิมกันเลยนะ อร่อยมาก เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่นั่งกัน ที่ Rim Cafe มีโซนให้นั่งทั้งข้างนอกทั้งข้างใน เลือกเอาตามใจได้เลย ส่วนของเมนูแนะนำอ่ะมี สาม เมนู เป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้ง อเมริกาโน่มะพร้าว และอเมริกาโน่ส้ม บอกเลยว่า สาม ตัวนี้อร่อยมาก ใครอยากเติมความหวานความสดชื่นน่ะ ให้มาลองสั่งที่นี่ได้นะ เมนูอาหารที่นี่ก็มีเยอะเลยนะ มีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็ของกินเล่นเยอะแยะมากมายเลย ว้าว อาหารมาแล้ว ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยละกัน สำหรับใครที่แวะมาแถวแม่ริมแล้วไม่รู้จะหาคาเฟ่สวยๆที่ไหนนั่งชิลดี แนะนำมาที่ Rim Cafe อยู่ตรงสี่แยกแม่ริมใกล้ป้อมตำรวจเลยนะ